เอาแล้วครับผมนะวันนี้ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันครับวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมครับ AonglyTV เหมือนเดิมฮะโอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Mobile เจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับผมนะอาจจะเพิ่มจากเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันครับผมนะเอออันนี้ก็จะมาจับ เอ่อหมาป่าครับผมในวันที่เท่าไหร่หรือว่าวันที่แปดนะครับผมวันนี้เพราะว่าตอนนั้นมันหมดวันที่เจ็ดไปแล้วก็เล่นวันที่แปดกันครับ อ่าผมก็ได้มาเจอกับเจ้าหมาป่าฮะแบบว่าเลเวลก็พอใช้ได้ฮะเอาไปแบบว่าแก้ขัดไปก่อนครับผมในการลงถ้ำเยตินะครับเพื่อว่าที่ว่า จะแบบลงง่ายๆนะครับผมเออนี่เอามาเอาเนื้อน่องให้เลยนะครับ แหมวันที่แปดดิ <laughs> ทำอะไรแบบเยอะมากฮะแบบว่าทำหลายอย่างเลยนะครับผมนะเออดีมามามา เอาเนื้อใส่เข้ากันเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เป็นเลเวลสองร้อยสิบนะครับผมนะอ่านี่ใส่เนื้อน่องเข้าไป เป็นไง <laughs> การที่เราจะลงถ้ำเยติเราต้องมาจับหมาก่อนนะครับผมโอเคอันนี้จะพังแล้วก็จะเอาไปแบบ วางไว้หน้าถ้ำเยติแล้วกันนะครับโอเคตื่นไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะมากลายเป็นเลเวล สามร้อยสิบสี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปตำแหน่งที่ถ้ำเยติกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะ request มันมาด้วยครับพอถึงครับ นี่ อันนี้เรายังไม่มีชุดกันหนาวเลยนะครับเราก็ต้องลงไปเอาในถ้ำเยตินี่นะฮะชุดกันหนาวฮะ มันจะ drop นะครับผมนะใน artifact นะครับโอเค วางในหน้าถ้ำไปก่อน เดี๋ยวรอ request หมาเสร็จครับผม นี่ตรงนี้โอเคมาแล้วผมหมาฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยกันดีกว่านะครับอย่าลืม save ไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมฆ่าตัวตายให้แบบ stack เลือดเรารีด้วยนะครับเออจะได้แบบลงไปได้แบบไม่ขัดอะไรสักอย่างครับผมโอเค อ่านี่ผม save ไปเลยไม่ใช่พูดอะไรของกูวะเนี่ยผม save ไปแล้วนะครับผมเออนี่มาแล้ว กระโดดข้ามไปเลยฮะโอเค ผมก็ลงเซียนๆบ้างนะครับผมถ้ำเยตินะเพราะว่าลงบ่อยอยู่นะครับ เออลงบ่อยสุดก็น่าจะเป็นถ้ำเยติกับ hunter นั่นแหละฮะแม่ลงชิบหายลงเยอะชิบหายมาไปกันเลย นี่ ง่ายๆเลยนะถ้าเรามีหมาครับให้เราวิ่งไปเลยนะมันเราไม่ต้องไปสนใจพวกนี้นะครับ นี่วิ่ง speedrun หนีไปเลยฮะ โอเคโอ้โหนี่ตรงนี้จะมี bug หายด้วย bug สัตว์หาย ข้างบนนี้ก็จะมี artifact แดงนะแต่ว่าผมก็ไม่ขึ้นไปเอาอันนี้พัก stamina หมานะครับ โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับ artifact นะครับ เราจะได้ artifact ถ้ำเยติเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าวันที่แปดนะครับ ไปเลย เร็วๆมาแล้วฮะตัวนี้ก็จะเป็นแยกนะครับผมนะเออข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบนี่รูนี้นะครับจะไปถ้ำเอ้ยไม่ใช่ถ้ำอะไรเรียกว่านี่คือ artifact ไม่ใช่ถ้ำนี่ลงเอาเลย ผมจะวางเตียงก่อนเลยฮะกันตายไปก่อน <laughs> เราจะได้ปั๊ม artifact กันแบบง่ายๆไงทุกคน โอเคฮะทีนี้เราก็สามารถยึดถ้ำเยติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ชุดกันหนาวแล้วก็ อ่าหน้ากากกันแก๊สแล้วก็ธนู ธนูเหล็กด้วยครับโอเคเดี๋ยวบินกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ไปกลับบ้านกัน หลังจากที่กลับบ้านเนี่ยนะครับผมก็แวะมาดูเจ้า แมมมอสด้วยนะครับผมนะก็จับตั้งแต่วันที่ห้านู่นแหละนะครับใช่ไหมเออกูก็มาจับ <laughs> นะครับมันยังเคลมไม่ได้เลยนะครับผมเออ มันจับยากครับสัตว์กินพืชแล้วผมก็มาแวะดู airdrop แดงด้วยฮะ มาดูซิว่าของข้างในจะมีอะไรฮะปกติก็จะได้ของแบบดีมากที่สุดแล้วนะครับผมของใน airdrop แดงนะแต่นี่ผมได้เกลือนะครับ <laughs> ของดีสุดใน airdrop ก็จะมี airdrop แดงนี่แหละฮะที่จะ drop ของดีสุดนะครับโอเคหลังจากที่กลับบ้านมาผมก็วิ่งมาที่เสาเขียวเลยนะเพราะว่าคืนนี้ผมจะไม่นอนนะ ผมจะทำการฟาร์ม artifact เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแลก artifact ถ้ำเยติกันดีว่า มันจะได้อะไรเนี่ย มา แน่นอนก็คือได้ชุดกันหนาวกับชุดว่ายน้ำแน่นอนนะฮะแล้วก็แว่นกันน้ำนั่นไงกูว่าแล้วนะครับแล้วก็อันที่เล็กนะครับ นี่ <laughs> ไอยาสีม่วงนี่คือยารีเอ่อ engram นะครับเราจะได้แบบ เริ่มไป กดรับ engram ใหม่ครับโอเคนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เก้าแล้วมั้งนะครับเออผมก็ฟาร์มได้มาเยอะแล้วนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวผมจะฟาร์มสักหน่อยแล้วกันครับอ่าตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนบ่ายเลยนะ นี่เราก็ได้ยาคูณสิบมาสามอันนะครับแล้วก็ธนูเหล็กด้วยนะครับนี่ เป็นไงแล้วก็ชุดกันน้ำจำนวนหนึ่งนะครับผม โอเค เอาเฮ้ยกดดิเฮ้ยกดดิเฮ้ยเอาโหแหลกนะครับแม่ยังมีหน้ามาแหลกอีกปะโถนะครับผม อ่าใส่ตู้ดีไว้ฮะอันนี้ผมก็ย้ายตำแหน่งบ้านมาลงข้างล่างครับผมผมอยู่ในน้ำแล้วตัวเนี้ย Aquaman โอเคเก็บของไปเลยฮะ นี่ crossbow โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอา crossbow เนี่ยไปทำ grappling hook นะครับแล้วก็จะไปจับ เอ่อ อะไรวะจะไปจับ Quetzal ด้วยแล้วกันนะครับเออเนี่ยในวันที่เก้าเนี่ยโอเค เนี่ย พอวันที่เก้าเสร็จเนี่ยโอ้โหแมมมอสผมก็ได้มาพอดีแล้วฮะเคลมเสร็จแล้วเพิ่งเคลมเสร็จวันที่เก้าเขาจับไปวันที่ห้าเออ แล้วก็เอาร่มชูชีพนะครับผมกับ grappling hook มาด้วยนะครับนี่ใส่อานเรียบร้อย โอเคตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผมค่อยไปจับเจ้านกยักษ์ตอนพรุ่งนี้ดีกว่านะครับแล้วเราจะนอนก่อนนะ อ่าสวัสดีตอนเช้าของวันที่สิบนะครับผมตอนนี้เราก็มาฟาร์มไม้กันนั่นเองฮะตั้งแต่รุ่งเช้าเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มไม้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะนี่นะครับผมจะพาน้องไปจับเจ้า Quetzal กันแล้วครับผมเจ้านกยักษ์นั่นเองฮะนี่แมมมอสชนไม้ชนเอาชนเอา ดูดิ เดี๋ยวเราจับเอ่อ Quetzal เราจะทำอานแบบแมนชั่นเลยนะเออนี่มาแล้วว่ะ มาเอายาคูณสิบมาฮะเดี๋ยวเราไปจับเจ้า Quetzal กันครับตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่าน Quetzal นะเออต้องไปจับตัวมันก่อน เดี๋ยวหาตัวไม่เจอได้แค่อานโอ้โหเสียทรัพยากรแย่นะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เจอเจ้านกยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเลเวลสี่ร้อยสามสิบห้าตัวเมียครับผมโอ้โหอยู่ในเสาแดงฮะตรงนี้ แม่โอเคข้อแรกเราจะทำ grappling hook นะครับยิงเข้าไปในนกของเราเนี่ยนะครับนี่ยิงเข้าไปเลยแล้วก็สั่งลุยฮะ แสงแอค attack target นะครับผมนะเออเนี่ย target เนี่ยมันเขียนว่า target เนี่ยนะครับ พอเข้าไปใกล้นะครับให้เรากด passive ให้ห้ามกด stop นะครับโอ้โหอันนี้คือยังเออเอออยู่ฮะยังไม่ได้จับนานไงโอเคกด passive ฮะอย่าให้มันไปจิกเจ้านกยักษ์เลยกันนะครับ อ่าอันนี้มันยังเออเอออยู่นะครับนกผมยังเออเอออยู่แป๊บนึง เดี๋ยวสักพักแล้วมันจะคุมได้นะครับ โอเคนี่ผมพยายามยิงไงมันไม่โดนหรอกนะครับ โอเคกด attack target ไปนะครับ ทีนี้กด passive ครับปึ๊บโอเคทีนี้ก็อยู่ในจุดหมายยิงแล้วครับผมอ่า โอเคพอมันบินอย่างนี้เราก็ต้องกด attack target ไปอีกเหมือนเดิมครับ นี่ค่อยๆยิงไปฮะนี่นี่เป็นไงสองดอกแล้วนะครับผมง่ายๆครับผมจับนกยักษ์นะฮะ เราไม่ต้องวิ่งตามหามันเองฮะเราขี่นกอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคฮะตอนนี้เรามันก็สลบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมยิงมาสักพักหนึ่งนะครับ นู่นล่วงไปแล้วเออเดี๋ยวลงไปดูดีกว่า <laughs> ผมกลัวพวก raptor อะไรพวกนี้มันจะไปต่อยมันไงเพราะว่าตรงนี้มันมีใกล้ภูเขาด้วยอาจจะมีพวกแมงป่องอะไรเงี้ย ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอเคผมเจอแล้วนะครับแม่ เออเอ้าวันนี้วันเท่าไหร่วะเนี่ยกูลืมเลยเนี่ยเอ้าโคตรเจริญ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเนื้อน่องนะครับเอาแล้วครับหลังจากที่ผมเคลมมาสักพักแล้วก็ไปหาเนื้อน่องมาเนี่ยครับมันก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่ ก็เคลมเสร็จในวันเดียวเลยนะครับนี่ข้ามวันไปวันหนึ่งฮะโอเค <laughs> ก็สวัสดีเช้าวันที่สิบเอ็ดด้วยนะครับโอเคนี่ลูกยักษ์เราก็สามารถบินได้แล้วนะครับเป็นฝ่ายเดียวกับเราแล้ว <laughs> สัตว์เลี้ยง โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันฮะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยผมก็จะทำการเอ่อแต่งเติมบ้านด้วยนะนี่ในการโอ้โหแบบทำคอกอาหารในสัตว์ให้ด้วยนะครับผมแม่ นี่ทั้งกินพืชกินเนื้อเนี่ยเอามาไว้ในถาดอาหารเนี่ยมันจะ มันจะให้มันกินเองนะครับแม่ เอาเนื้อจากที่เล็กมา เราจะได้ไม่ต้องแบบ เอามันไปป้อนอาหารครับขี้เกียจนะครับผมเออให้มันกินเองไปนะครับมา นี่ผมก็ทำการเผาเหล็กไปด้วยแล้วก็มันฝรั่งในตรงนี้นอนเลยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาทำอานเออเอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหวันที่สิบสองแล้วแม่พูดยังไม่จบเลยปะโถเอ้ยมา สวัสดีเช้าวันที่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปหา อานเจ้า quetzal กันนะครับผมนะเออหรือว่าไปหาทรัพยากรเพื่อมาทำอาน quetzal นะครับมันจะมีไข่มุกฮะที่หายากมาก เราก็ต้องบินหาเลยฮะตามริมหาดอะไรเงี้ยโอ้โหริมหาดเลยว่ะ ริมหาดเลยเหรอวะ โอเคอันนี้ผมซื้ออ่าอะไรวะนะครับที่มันเพิ่มความเร็วบินนะครับให้สัตว์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออแล้วก็ใส่ไปเลยทีนี้ก็บินเร็วเลยฮะ โอเคเราจะเดี๋ยวเราจะบินไปชายหาดนะเราจะไปเก็บไข่มุกกันนะครับผมไปกันเถอะนะครับผมนะ ไปริมหาดริมหาด โอเคครับหลังจากที่ผมบินมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับอ่าพืชสายพันธุ์เอ่อแพนิตเอ็กนะครับเราสามารถเกี่ยวไว้เลยนะครับผมนะเอาเกี่ยวไว้นี่ เราจะไปทำแบบว่าอาวุธในบ้านไงเออเอาแบบว่าอาวุธชีวภาพปะโถเอ้ยนิวเคลียร์ซะแล้วนะหัวรุนแรงชิบหายเลยกูเนี่ยนะครับ บินไปฮะเออชายหาด นี่หลังจากที่ผมหาตรงชายหาดไม่เจอฮะผมก็ได้มาหาตรงอ่า อะไรวะนะครับเกาะพระจันทร์เสี้ยวนะครับที่เขาเรียกกันนะครับโอเคเราก็จะเจอกับ นี่ไข่มุกอย่างนี้เลยนะครับผมเจอกับหอยอย่างนี้อ่าเก็บไปเลยฮะเอามือนี่แหละเก็บนะครับ โอเคไม่รู้ว่าถ้าเอาออตเตอร์ตัวเล็กๆนะมาจับเอาเนี่ยมันจะได้เยอะไหมนะครับโอเคนี่ได้เป็นไข่มุกขาวมาเรียบร้อยฮะ โอเคเก็บไปเลยฮะเก็บไปเลย ไป มีเยอะมากครับผมนะตรงไอ้นี่นะ เสาเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยไม่ใช่เอ้ยเกาะเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยก็คือเสาทำไมวะเนี่ย นี่เก็บไปเลย แนะนำเลยฮะให้มาหาตรงนี้เลยใครอยากได้ไข่มุกขาวฮะส่วนไข่มุกดำนี่หายากชิบหายนะครับผมเออ แม่ นี่เก็บเก็บ แม่งเยอะชิบหายเก็บเอาทั้งวันเลยเนี่ยปะโถเอ้ย ไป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 นะครับครบแล้วนะครับผมนะโอเคเอามาแล้วก็ทำอ่านนะครับแล้วยังขาดหนังกับไฟเบอร์ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเกี่ยวไฟเบอร์กันดีกว่ามา เกี่ยวแบบแม่งรวดเร็วเลยแล้วกันนี่ ไม่มีใครเร็วเท่าฉันแล้วฮะหาไฟเบอร์นี่ครับ <laughs> แม่งพูดจนลิ้นพันนะครับผมผมต้องไปจับเจ้าเดินลิสโนสลัดแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเคียวมันจะเปลืองเหล็กนะครับ เออ เรากงเล็บมาฟาร์มเบอร์รี่ไม่ใช่ <laughs> ฟาร์มไฟเบอร์ก็ได้นะครับเออไปบินกลับ เน่ทีนี้ก็ไฟเบอร์ก็พอแล้วครับกับหนังฮะหนังรู้สึกว่าผมจะไปเอากับเจ้าทีเล็กมาฮะหนังเนี่ย เน่ได้มาแล้วเว้ยนะครับผมอ่านเจ้าเควสซอนะครับเย่เด้เด้ ได้ขี่นกยักษ์แล้วครับผมนะเออภายในสิบสี่วันปะโทอย่างเอานะครับ นี่โอเค เอาอานมา แล้วก็อุ้ยมีไข่ด้วยครับเพราะมันเป็นตัวเมียครับ นี่ใส่เข้าไปโอเคบินได้แล้วครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเอ่อไอ้ที่บินเร็วๆเนี่ยนะครับมาใส่ให้นกยักษ์นะครับ นะจะได้บินเร็วๆนะครับ โอเค นี่ใส่ของไปก่อน ฮึบอ่าทีนี้เราก็บินเร็วแล้วฮะ นี่ก็บินเร็วเอ่อแบบว่า ข้ามทวีปได้อยู่ละมั้งนะครับ <laughs> นี่คลิปแมมมอสให้ดูเลยนะครับทีแล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่กับไม้แบบสบายครับผมนะให้แบบนกยักษ์แบกไปแล้วก็ไปฟาร์มไม้ฟาร์มเบอร์รี่เอาครับจิ๊บจิ๊บนะครับทีนี้ โอ้โห แบกสบายเลยฮะเพราะว่าน้ำหนักของนกยักษ์เนี่ย สองพันหกร้อย เลยนะของผมเนี่ย แม่เป็นเรื่องหกร้อยนะครับนี่ เราสามารถยืนบนนกได้ด้วยเป็นไง เป็นไง โอ้โห ลอยอากาศเฮ้ยเอาแม่มอดกูชิบหาย เชี่ยแม่มอดกูไปไหนวะเนี่ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาเออเอาเยไปก่อนเอาเออโอเคครับหลังจากที่เราไป ทำอานเจ้าเควสซอมานะแล้วก็จะมาเอาแองคิโลครับ นี่จะมาจับแองคิโลฮะเพื่อเอาไปฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับจะได้คีบไปแบบว่า โอ้ฟาร์มเหล็กข้ามทวีปเลยฮะไม่ก็เอาไปฟาร์มน้ำมันก็ได้นะครับ บินไปเลยฮะ โอเคพอเราจับคู่ combo นุกกับเจ้าแองคิโลได้เนี่ยโอ้โหมันจะฟาร์มง่ายมากครับผมนะเราจะเข้าสู่ยุคเหล็กยุคน้ำมันเลยฮะทีเนี้ย โอเคสลบไปที่เรียบร้อย อันนี้ผมคาดนะผมนะอันเนี้ยผมลืมเอายาคูณสิบมาครับชิบหายเลยฮะ ซวยจริงนี่กดโกดกดโกดอิมูจิโกดเว้ยนะครับเออเดี๋ยวกลับไปเอาก็ได้วะโอเคมาแล้ว ใส่อันนี้เข้าไปเลยผมใส่ยาคูณสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลมนานเลยฮะทีนี้ โอเคดีนะมันยังกินมันฝรั่งในแองคิโลเนี่ย แม่ง ผมยังไม่ได้ปลูกแครอทนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละฮะผมนะให้รอจนกว่ามันจะตื่นนี่แหละฮะ โอเคครับผม นี่แองคิโล อ่า มาดูกันที่ว่าเราจะได้ในวันที่เท่าไหร่ฮะเจ้าแองคิโลเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ใช่เราจะได้ไปฟาร์มไหมเนี่ยโอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีวันที่ สิบสามนะครับผมแม่เป็นไง เดี๋ยวมาดูแองคิโลดิว่ามันจะตื่นกันไหมเนี่ย โอ้โห สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแม่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วก็ไปหาจับเจ้ากรงเล็บด้วยแล้วกันนะครับนี่ ขอ เปลี่ยนบ้านเป็นบ้านไม้ก่อนแล้วกันเสียวเดี๋ยวบ้านแตกชิบหายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจับกรงเล็บกันนะครับผมนะเพื่อมาฟาร์มไฟเบอร์นะครับ ไปนะครับผม นี่ พอเรามาถึงกรงเล็บมันก็วิ่งเลยเนี่ยแม่ ยิงไม่โดนสักทีนะครับผมนะ ระวังด้วยนะครับผมนะเออดิแม่งยิงแม่งเลยมันติดกับผมเลยครับมันขึ้นมาที่สูงไม่ได้นะครับ นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยทำทรงจะหนีเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยแม่งเหลี่ยมไม่ชิบหายโอ้โหไอ้เหี้ยนี่นะครับตั้งแต่ อี พี แรกแล้วมึงเนี่ยนะครับ ทำกูตายตอนนั้นแม่งกูด่าแบบว่าเมามันชิบหายนะครับโอเคสลบไปเรียบร้อยนะครับ อ่าเราจะเอาเวลน้อยๆก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเรายังไม่มี kibble ในการจับมันนะ อ่านี่ เอามันฝรั่งให้มันกินนะครับรู้สึกว่ามันฝรั่งเนี่ยจะเคลมสัตว์กินพืชได้ทุกตัวเลยละมั้งนะครับ ชอบจริงๆครับมันฝรั่งเนี่ยโอเคครับแองโคโลผมก็ได้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำอานมันดีกว่า นี่ โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ฮะ เราก็มาฟาร์มเบอร์รี่กันนะครับผม ก็จะเห็นศพเจ้าบีเวอร์นะ ผมไม่ได้ทำให้แมมมอสทำเออ <laughs> ไปความผิดที่มันเลยเนี่ยแม่ง ฟาร์มเบอร์รี่ไปก่อนนะ โอเคผมหลังจากที่ผมฟาร์มเบอร์รี่ในวันที่สิบสี่ครับผมก็ได้มาเจอกับเจ้านกยักษ์นะครับสีเดียวกันของผมเลยนะ เวลอะไรวะเนี่ยนะครับมาเกิดตรงหน้าบ้านเลยนะ โอ้ แต่ไม่เอานะครับผมนะเพราะว่าเวลมันน้อยมากผมเลยกลับบ้านฮะ <laughs> เอาเบอร์รี่ไปเก็บไว้ดีกว่า นี่ อ่าพอกลับบ้านผมก็วิ่งกลับมาดูเจ้าเดลิซิโนซอรัสมาเดิมฮะ ก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ แล้วก็ผมก็จะทำอานแองคิโลด้วยเพื่อที่จะไปฟาร์มเหล็กกันนะครับผม นี่วิธีการไฟไปฟาร์มเหล็กของผมก็นี่คลีบอย่างนี้เลย สบายมากฮะพอมีลูกยักษ์มาแล้วครับผมนะ อ่าที่ฟาร์มเหล็กก็ใกล้บ้านเลยนี่ฟาร์มเหล็ก กดฟาร์มแม่งรัวๆเลยนะครับผม มา หลังจากที่ผมไปฟาร์มเหล็กมาเนี่ยผมก็มาเอาเจ้าเดลิซิโนซอรัสของเราครับกลับบ้านครับเพราะว่ามันตื่นเรียบร้อย มาอันนี้ก็จะเป็นตอนค่ำของวันที่สิบสี่นะครับ นี่ก็จะเป็นวัน สุดท้ายแล้วนะครับผมนะถ้าหมดวันนี้เราก็เป็นวันที่สิบห้านะครับ ก็ไปเริ่มใหม่กันนะครับนี่ ก็พอกว่าผมจะทำอานมาเสร็จเนี่ยมันก็แบบ จะค่ำเลยนะนะครับผมนะนี่ค่ำแล้วจะหมดวันแล้วครับผมนี่ก็ได้ขี่เจ้ากรงเล็บไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะรวยไฟเบอร์แล้วนะครับจะฟาร์มไฟเบอร์ง่ายขึ้นนะครับผม อ่านี่ดูเลยเนี่ยฟาร์มเนี่ยเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับผมเลื่อนหน้าจอขึ้นข้างบนมันก็จะทำการฟาร์มนะครับ ส่วนการตีธรรมดาก็จะแบบเหมือนตีปกติทั่วไปครับไม่ได้ฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ถ้าเราเลื่อนหน้าจอลงข้างล่างเนี่ยมันจะฟาร์มเบอร์รี่นะครับผม อ่าสบายมากครับทีนี้ โอเคได้ไฟเบอร์มา สองพันสี่ร้อย เลยนะครับ ได้เยอะมากอ่าหลังจากที่ตอนกลางคืนเนี่ยผมก็กลับมาทำไอ้นี่นะครับผม แมนชั่นให้นกยักษ์ฮะเพื่อที่จะแบกเจ้า แบกสัตว์นะครับผมนะไปเยอะๆนะครับเพื่อไปฟาร์มอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ถ้าเรามีนกยักษ์เนี่ยสบายมากนะครับผม นี่ ทำอย่างนี้เลยครับหรือจะทำเป็นบ้านก็ได้ครับบ้านหลังนกยักษ์เลยเป็นไงนะครับผม แต่ว่าผมจะเอาทำให้แบบใช้คุ้มก่อนนะครับใช้คุ้มก่อนแล้วกัน <laughs> นี่เป็นไงครับผมผมทำเสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โหเอาลิซิโนซอรัสขึ้นมาได้ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าแองเคโลครับผมนะ อ่าทีนี้เราก็สามารถแบกได้แบบสุดยอดนะครับผมนะ นกยักษ์นี่คือตัวแบกในการฟาร์มเลยฮะในเซิร์ฟออฟไลน์เซิร์ฟออนไลน์จำเป็นหมดนะครับผม เราก็ได้ไปจับกันเรียบร้อยฮะในวันที่สิบสี่นะครับ โอเคเดี๋ยวนอนกันเลยดีกว่าพูดมาก <laughs> เฮ้ยมาเช้าแล้วก็เป็นวันที่สิบห้านะครับตอนเช้าก็หมดไปแล้วครับสำหรับ สิบสี่ วันใน Ark Mobile นะครับผมนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่งเนี่ยก็กดกลับไปดูได้ครับในช่องผมนะ โอเคผมไปกันบ้างครับสำหรับคลิปเกม Ark Mobile โหมด Brutal ในโหมดออฟไลน์ของผมนะครับวันนี้นะครับผมนะก็มาเล่น สิบสี่ วันนะครับผมนะเออแม่เราก็ได้แบบพัฒนาเยอะเลยครับได้นกยักษ์มาด้วยโอ้โห ทีนี้เราก็แบกแบบสบายมากครับผมผมชอบมากแล้วอย่างนี้นะ ถ้าเป็นโหมดออฟไลน์ไม่ใช่ถ้าเป็นโหมดออนไลน์ พี วี พี แล้วจะมันกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นออนไลน์ไม่เก่งนะครับผมก็เล่นออฟไลน์ดีแหละนะครับเออเป็นไงสิบสี่วันฮะ <laughs> เดี๋ยวตัดต่อคลิปนี่เนี่ยมันแน่ครับผมนะกว่าจะแบบพากกว่าจะแบบ ให้เสียงแบบว่า แม่นะครับผม มันก็จะกินเวลาไปหลายวันนะครับก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคลิปแนวนี้มันก็ทำยากนะครับ มันไม่เหมือนอัดคลิปแบบ ทีละครั้งทีละครั้งนะครับผมนะมันนี่มันอัดรวมกันหมดเลยครับเราก็ต้องไปตัดเอาเองครับ เอาแค่ช็อตที่สำคัญนะครับ นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ขอต้อง พี่คงต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ ที่สิบวันนะครับ part หน้า <laughs> ไวมากไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเลยโถ่เอ้ยเออเนี่ยขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมนะ
โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สุขภาพแข็งแรงครับน้องๆคุณผู้ชมทุกท่าน
เออ
บ๊ายบายครับผม
<laughs> บ๊ายบายครับ